อืมทำง่ายหรอกนี่นะ
ไม่อยากอยาก
ไปทางวัด
ใจแป้งนี้
เราคนก็ทำไม่
ตักแก่ค่ะทุกคน ครูยะว่าพาเทียมังนะคะ ตอนนี้ครูยะก็อยู่ที่สตูลสตูลอยู่หลังงูทุกคน พอดี มาพบนุ่ม
มันก็ดอก
พบนุ่มนุ่มมันลักษณะนุ่มมันไม่แปลกทุกคนแต่ว่าชื่อมันแปลก
มันก็ดอก
กอเดาะกอเดาะอ่ะ ขนมกอเดาะไม่รู้ที่มามันคืออะไรนะคำว่ากอเดาะนี่ ยายเลยนะว่ามันหน้าตามันเป็นพันธุ์
ไม่ดี
อืมนุ่มกอเดาะกอเดาะทุกคน
เออเออหลังคนก็ทำน้อยๆนี่เราทำลูกยาติดมาย้อยนะ
คุยก็ดอก
เออมาสตูลวันนี้
วะ
พบนุ่มไหมเหล่า
อืม
อืม
คุยก็ดอก
กุยกอเดาะ <laughs> เออไม่ว่าได้ยินที่จริงอย่าบายโยนี่กุยกอเดาะกุยกอเดาะ
เลยใต้ห้ามได้ทาดเลย
คือบอกไปเลยว่าถ้าเด็กกระบี่คือปัตตาลุงจริงๆ
เออ
เดี๋ยวได้เนี่ยดำดำเนี่ยใช่ไหม
ก็คือ ยินดีช่วยเหลืองานฟรี
ใช่ใช่ได้ได้เลย
ทำให้ฟรีแต่ขับรถมาเอง
เออ
เออเออทำรีทำรี
เออทำให้ฟรี
ทำไมฟรียินดีทำให้ฟรีแล้วนะแต่ว่าต้องขับรถมาเอาเอง
เหมาได้เลยเออ เออทำไมพี่ทำไมพี่เออเออ
เออขับรถมาเอง
เหมาเลย
บางแห่งเขาเรียกกุยกอเดาะกุยกอเดาะกุยแปลว่าขนมแล้วนะ
อย่า
กุยกอเดาะ
ได้ไป
ทีนี้เรียกกอเดาะกอเดาะ อืมทำง่ายหรอกนี่นะ
ไม่อยากอยาก
ไปทางวัด
เราคน
ใส่แป้งนี้
เอา
ก็ทำไม่เป็นบางคนทำไม่เป็นนะ
ไปแล้วนะจะมี
เอาเอาเอามา
เออใส่ไข่
ไม่ใช่ได้เดี๋ยวน้องอุดมีอยู่ในห้องมา
เออ
<laughs>
อยู่ในห้อง
นี่ทุกคน
เดี๋ยวมันเยอะค่ะเยอะ
มันโยไข่คลาย นุ่มอะไรอ่ะอืมเนี่ยน้อยปันเนี่ย
หัวเราะหัวเราะหัวเราะยักษ์ไหม
<laughs>
นุ่มหัวเราะอันนี้หัวเราะใช่
เออนุ่มว่าอ๋อค่ะนุ่มว่ารอเออ
ใช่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 
อ๋อค่ะนุ่มว่ารอซึ่งว่าเออค่ะนุ่มรู้ว่ารอนุ่มลูกหนูอะไรแบบนี้ทุกคน แต่เชื่อมันคือ
หลังคนคนเรียกไข่นกกระทาไข่นกกระทา
กอเดาะกอเดาะเออนกไข่นกกระทากับมันมันมัน
อืม
แต่ชื่อมันคือกอเดาะถึงงั้นนะไม่รู้ว่าที่มาคำว่ากอเดาะอันคืออะไรนะทุกคน
ยัง
บางแห่งเขาก็เรียกว่า
อืม
ได้ห้าด้วย
กุยกอเดาะกุยกอเดาะ อืม แต่ที่มาคำว่ากอเดาะนี่ไม่รู้มาจากไหนนะ เดี๋ยวให้
เราจะปัตตานีแล้วนะ
เออนั่นในกอเดาะกอเดาะคืออะไร คำว่ากอเดาะอันมันหมายถึงอะไรอ
หมายถึงกันนุ่มืนุ่มนุ่มไม่รู้ว่านุ่ม
ม นั่นแหละ
ไม่ถึง
พอถามมาเลยก็แล้วปัดท่าเค้ก
อันนี้มันมันหมายถึงอะไรแบบนั้นเจนเจนสมมติว่ากอเดาะหมายถึงไข่นกเอออะไรแบบนั้นอันนี้สมมติสมมติทุกคนสมมติแต่ไอ้ความหมายจริงๆของคำว่ากอเดาะอันไม่รู้นะว่าคืออะไร
ใช่
นี่มาพบที่สตูลนะคะ
โอ๊กแต่จำเป็นหัวหน้ามัน นั่นไม่ได้
รีบ เป็นหัวลำรีบเราใส่ทุกมาเลย
ยะ
เออ
พอเริ่มแล้ว
เดี๋ยว
นี่ปลือเนี่ยยอดไปปลางใต้ไปปลาง เป็นขนมโบราณของ
ไว้อีกเลยนะ
สตูลเป็นขนมโบราณเลยนะ
จ้ะ
เออเป็นขนมโบราณของสตูลทุกคน
ทำมาจากไปเล็ก
<coughs> เล่แต่ว่าโบราณขนาดไหนเตากระชานันนัดเลย
หัวโทษ
<laughs> เตานี่กระชานันนัดเลยนี่โบราณ
โทษ โทษก็ไม่ฟื้นโทษก็ไม่ฟื้น
เออตอดกับไม้ฟืนห้อมควันไปเลย <laughs> น่าใครโรเตมาของคำว่ากอเดาะกาบอกความหมายมาที่ ว่ามันไม่ความว่าเปลือ ขนมกอเดาะกุยกอเดาะ ทำง่ายมาก
โกยย่าไม่ไหนเขาเรียกโกยย่ามั่งโกยเป็ดโกยเป็ดมั่งเลย
กุยยะเออ อืม
โกยอย่างโต
ทำง่ายนี่นะเลย หลายแป้งเลยก็ทอดได้เลย ไม่ใช่ต้องว่ามานั่งนู่นนี่นั่นอืม
ใช่ใช่ไม่ต้องให้เป็นขึ้นเลยเลยไม่เลย
ทอด
อะไรนุ่มนิ่มทำเร็ว
นี่ลำตีกันข่าวเป็นอะไรใส่ตู้เย็นนั่นถอดตัวเช้าตัวเลยก็ได้นะ
อืมก็ได้นี่นะ
โย
คืออีกวันนี้กินสักอิดจักเสียน้อย
หนึ่งกล่อง เออ
ใช่ใช่
ก็เอามาทอดเสีย
นั่นแหละ
นั่นแหละ
น้อยอ่ะ
ในก็ถอดก็ไว้เป็นนั้นเลย
เออ
อืม
เขามาเช้าเช้าแล้ว
รู้จักรู้จักนุ่มอยู่จุดนั้นไหม
เดี๋ยวจะ
รู้รู้จักรู้จักน้องจุจุน
นุ่มปะปัวตอนนู้นตอนนู้น
ถึงกันเมื่อไรก็กล่าวเป็นตู้เย็นวันนั้น
เออ
เออสวยงามเลยทุกคน
อ่าบานุรี
ไปมาแต่โนรีตึง
เราจะกันไปกับครูกองไอกลาแต่รู้ดอยตุกก้าไม่ได้อยู่
ไม่ยัง
อา
เออไม่ติด
ไม่ใครรู้จักก็โดดเด้
<chuckles> เราไม่รู้จักนมกอเดาะ
เราจะชงไง
มัน
อาจารย์มั่ง
<chuckles>
ว่าอาจารย์ไปได้ทอนเด็กมั่งนี่ที่โรงเรียนนี่เวลาเขาเขามานะก็เด็กทำเลย
อืมมันเป็นนมขึ้นชื่อของจังหวัดสตูลเหรอ
ยาก
มันเป็นนมเขาเรียกนมประจำเหรอ
นุ่มมันทำหายนุ่มนี่ทำหายว่าเผื่อน
อ๋อ
ไม่ว่าคนไม่เคยได้โชว์นะ
แต่แต่ละคนนั้นมันชุดไม่เหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าก็ทำได้ก็มันทำเป็นนั่นแหละว่า
เออๆ อืม ๆ
ไม่ไม่อยากให้เหมือนนุ่มเอิ้นนุ่มเขาก็พิมพ์มันไม่ไม่ติดพิมพ์มั่งมันติดพิมพ์มั่งมันไม่นั่น
มัน เออพอนุ่มอะต้องห่อมั่งต้องอะไรมั่ง
เออเออนั่นเลย
ไอ้นี่ทอดสิ่งเดียวนี่นะ
อืม
แล้วนมโบราณนี่ก็ถอดรับแขก
<laughs> อ๋อ ทำหางยาวหมดเลย
รับแขกรับแขกก็โจมาโรงเรียนเวลาเขาเออเวลาเขามากวดโรงเรียนเออโจ
เออแขกบ้านแขกเมืองเลยนะนมนี่ เออ
อืมเข้าใจว่าห้างยาวมันช่วย
โจตั้มโจมาแล้วก็
<laughs>
เขาเขาทำแล้วก็เด็กนักเรียนทำ
อืม
นี่ก็เราก็มานั่นแหละกินได้นะ
ต้องบอกว่านมประจำถิ่นเลยนะกันนั่น กันเน้นทำรับแขกบ้านแขกเมือง
บางคนก็ทำให้ช่วย
โกยกอเดาะ โกยกอเดาะ
บางคนก็ก็กินไม่ดีอะไรกันเนาะมันเลยเอ๊ะนะยายก็ทำเอาปั่นเรือ
อืม มัน
ชุดไก่ชุดมันกันเลยนี่
ชุดมันกันนั่นแหล้ว
เออ
ทำง่ายนะทุกคนพอได้แป้งแล้วก็ตั้งท่าทอดเลย
อืม
เออ
แต่กินก็ไม่ไม่โปรอะไรกินวันนี้เนาะไม่ใช่ว่าถึงว่ากินไม่ดีว่ากินดีเกินก็ไม่จ่าย
อืม <chuckles> ได้เลย โรยแล้ว
มันเด็กเขาขายใน